จะพาไปเอง เดี๋ยวจะพาไปร้านนี้เลย
ครับ
ร้าน D'ARK นะคะ เป็น Breakfast นะคะ ที่เราสามารถแบบกินได้ทั้งวัน
อืม
เช้ายันเย็นไม่ว่าบูมจะตื่นแบบสี่โมง
อื ม
วันที่ไม่มีงานตื่นสี่โมงแน่นอน
ก็ได้หมด
ก็สามารถไปกิน Breakfast ได้
เฮ้ย พี่ว่าทุ่มสองทุ่มก็ไม่น่าได้แล้ว
อยู่ตรงทองหล่อนี่เอง
อุ้ยใกล้บ้านด้วย
เหรอ
ไปกันเลยจ้ะ
เป็นสไตล์ comfort food ค่ะฟิวชั่นก็จะมีอาหารหลากหลาย แล้วก็มีกาแฟที่ขึ้นชื่อของเราค่ะ ที่เรามีโรงคั่วเอง เมนูของเราอะค่ะ จะเป็นเมนูที่เพื่อสุขภาพเป็นอาหาร clean แล้วก็เอาใจใส่ที่รักสุขภาพมาก ๆ ที่เราไม่ค่อยมีส่วนผสมของน้ำตาลเลยอะค่ะ สามารถสั่งอาหารเช้าตอนกลางคืนก็ได้ หรือจะสั่งอาหารตอนกลางคืนตอนเช้าก็ได้ค่ะ สามารถสั่งได้ทั้งวันเลย
สามารถสั่งได้ทั้งวันนี้ก็เลยพาลูก พาคุณลูกคุณสามีไปทานร้านนี้
คือตื่นตอนไหนไปได้
ตื่นตอนไหนไปได้เนี่ยดูสิลูกก็คือว้าวเลยอะ
อาหารเช้าไม่อร่อยด้วย
แล้วที่สำคัญคืออร่อยทุกเมนูจริงๆ เป็นคาเฟ่และร้านอาหารสไตล์ all day dining นะคะ เป็นอาหารแนวเขาเรียกว่า comfort food เป็นร้านที่เปิดมาเกือบ สิบ ปีแล้วค่ะ จุดเด่นของร้านนี้อยู่ที่เมนูของเขาเนี่ยหลากหลายและที่สำคัญคือเป็นแนวสุขภาพ
โอ้ยน่ากินแท้
ใครจะทานเป็น breakfast ก็สั่งได้ทั้งวันตั้งแต่เช้าจนถึงเย็น
โอ้
และที่เด็ดไม่แพ้กันคือเมนูกาแฟอย่างอันเนี้ย
น่ากิน
ก็คืออร่อยมากสลัด
สลัด สลัดน่ากินมากเลยอะแม่
เธอ อย่างอันนี้ก็จะเป็น scramble bowl นะคะ ก็จะมีผสมหลักๆ คือผักมี keto bread นะคะแล้วก็ทางร้านเนี่ยทำเองรวมถึงไส้กรอกก็เป็นสไตล์
อุ้ยน่ากินมาก
homemade มี
น่าลองมาก
วาคาโมเล่ทำจาก
คีโตด้วย
มาคาโมเล
อะโวคาโด่ล้วนๆ
อืม
มีทูน่าสลัดค่ะ มี cauliflower soup นะคะ เป็นซุปดอกกระหล่ำอย่างเงี้ย อันเนี้ยเลสขอกินทั้งชิ้น คือเลสไม่แบ่งแม่นะ ย่ารู้ยังแซลมอน เห็นไหมว่าเขา
อืม
joy มากย่า
อืม
แล้วต้องบอกว่าร้านเนี้ยอร่อยจริง
โหลูก
ส่วนเมนูเนี้ยย่าสรุปเลยว่าแพทเป็นลูกค้าประจำเขาไปแล้ว
นี่เราเลสซิ่งเขายกมาไว้ข้างหน้าเขาเลย
เพราะว่าย่ารู้ไหมว่าแพทกินนมกินเนยไม่ได้แล้วแพทถามเขาหลายครั้งมาก
ที่อ๋อเหรอ
ว่าในส่วนผสมอันเนี้ยพี่ใส่นมใส่เนยไหมเขาบอกไม่ เขาเอากล้วยไปบดกับอาซาอิเบอร์รี่เขาบอกว่าสำหรับคนที่เป็นวีแกนเชิญทางนี้ค่ะ
เออ
บอกเลยว่าเลิศมากจริงๆ
เออ ร้านเขาน่ากินจริง
อันนั้นนะแล้วก็นอกจากนั้นนะ อันเมื่อกี้คืออาซาอิ bowl ใช่ไหมคะแล้วก็จะมีช็อกโกแลตลาวา
อืม
มี Energy Booster Smoothie ค่ะ แล้วก็จะมีตัวตัวน้ำของเขาก็จะมีพวก single tonic แล้วก็มีกาแฟผสมโทนิกแบบเนี้ยแม่ ร้านอยู่ชั้นหนึ่งของคอนโดเดอะสแตนทองหล่อ เปิดทุกวันตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงสี่ทุ่ม
แต่ร้านนี้ลูกก็ยังน่าจะชอบอยู่สปาเกตตี้ปลาทูเออร้านนี้เขารวมพวกพาสต้าสปาเกตตี้เป็นอาหารยุโรปที่ดีมากชื่อร้านแบบคุณพ่อขายาว
อ่า
Daddy Long Leg ค่ะ
เมนู signature ของร้านเนี่ยที่เราก็เขียนไว้ในเมนูนะคะ ก็คือสปาเกตตี้ปลาทู ลาซานญ่าค่ะ ลาซานญ่าของเราเนี่ยคือชั้นหนาชิ้นใหญ่มากค่ะใครที่ชอบร้านอิตาเลียนราคาแบบไม่ได้สูงมากอย่างเงี้ยนะคะเอ่อแล้วก็มีความ homey เนี่ยร้านเราแบบมีขนาดเล็กประมาณ ยี่สิบ ที่ก็เชิญมาที่ Daddy Long Legs นะคะ
Daddy Long Legs ค่ะ ร้านอาหารสไตล์อิตาเลียนยุโรปเปิดมาได้ประมาณ หนึ่ง เดือนแล้ว มีชื่อร้านมาจากวรรณกรรมฝรั่งเศสที่เจ้าของร้านชื่นชอบ เมนูของทางร้านเนี่ยเน้นพาสต้าโดยใช้วัตถุดิบคุณภาพสูง และนำเข้าจากต่างประเทศ บรรยากาศร้านจะเป็นแบบแบบสบายๆ แบบนี้เลยนะคะ
อืม
เมนูแนะนำสปาเกตตี้ปลาทูนี่ไงล่ะ เราไม่เคยกินเลยสปาเกตตี้อย่างดีเสิร์ฟมาก็กับแซลมอนหรือปลาต่างประเทศ แต่อันนี้เป็นปลาทูนะคะ เป็นเมนู signature ของร้านเลย
มันจะมีความเค็มๆนัวๆแน่เลยอะ
ไม่แน่ใจปลาทูที่ผ่านการใช้น้ำมันมะกอกเพื่อตุ๋นอาหาร เขาบอกว่าเขาจะใช้น้ำมันมะกอกตุ๋นปลาทู ความร้อนต่ำเนื้อปลาทูเขาเลยไม่มีกลิ่นคาวเลย ทีนี้พอมันมากับสปาเกตตี้มันอร่อยเสิร์ฟพร้อมแตงกวาดอง ตัดรสเข้าไปยิ่งดีเลย คาโบนาร่าค่ะใช้วัตถุดิบนำเข้าจากอิตาลี เช่นชีสและแก้มหมูนะคะ เส้นเนี่ยไม่นิ่มเปื่อยจนเกินไป รสชาติจะเป็น creamy creamy จากไข่แดงและชีส กินแล้วเขาบอกไม่เลี่ยนนะ อกเป็ดรมควันเพสโต้ค่ะ ใช้ pine nut ล้วนๆในการทำเพสโต้
อยากกินลาซานญ่าอ่ะ
เสิร์ฟพร้อมกับเป็ดรมควัน ลาซานญ่าเนื้อ น่ากินมาก ลาซานญ่าเนื้อวัวนะคะ รสชาติเขาจะเข้มข้นดูข้างบนแบบว่ามีความเกรียมๆกับกรอบเห็นไหมเขาใส่ไส้แบบแน่นมาก ซุปมะเขือเทศค่ะ ใช้มะเขือเทศหลายชนิด เคี่ยวจนได้รสชาติเข้มข้น แต่ว่ากลมกล่อมทีเดียว ครัวซองพุดดิ้งไอศครีมมหาชัย
อุ้ยน่ากิน
โรยด้วยเปลือกมะนาวเพิ่มความสดชื่น มันก็จะหอมๆมะนาวด้วย ร้านหยุดวันอังคารและวันพุธค่ะ เปิดพฤหัสถึงวันจันทร์ตั้งแต่ สิบโมงครึ่งถึง หนึ่งทุ่ม อยู่ซอยแจ้งวัฒนะ สิบสี่ หมู่บ้านเมืองทองนิเวศหนึ่งค่ะ
อ่า
ไปฝั่งธนกันบ้างดีกว่านะคะชาวฝั่งธนคนอยู่เยอะคุณ
อืม
ใช่
ร้านนี้กิ๊บเก๋มากๆเชฟฝีมือขั้นเทพอาหารคาวเบเกอรี่ของหวานเครื่องดื่มมีครบจบที่นี่เลย กับ G-Ricious นะคะ Bakehouse ค่ะ
เราทำเองทุกอย่างความโดดเด่นของร้านครับเมนูที่ร้านนำมาเสิร์ฟนะครับก็จะเป็นเมนูที่เชฟนะครับคิดเองรังสรรค์ขึ้นมาเองครับสไตล์เมนูจะเป็น all day brunch ครับ comfort food ที่สามารถทานได้ทุกเพศทุกวัยแล้วก็ทุกเวลาครับผม Lick the Lips นะครับแบรนด์ที่เชฟทำขึ้นมาเพื่อขาย soft serve ซึ่งความพิเศษก็คือว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ fat โยเกิร์ตหรือไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดนะครับแล้วก็ใช้ผลไม้ base ผลไม้แท้
ร้านนี้ Geelicious Bakehouse เนี่ยนะคะเป็นเบเกอรี่คาเฟ่ที่มีครบจบเมนูคาวหวานที่นี่แล้วก็ที่เก๋ก็คือเขาทำขนมปังเองคุณเพราะมันใช่มันจะหอมมากร้านมันจะหอมมาก
โอ้ ยน่ากินเนาะ
อบสดใหม่ทุกวันรังสรรค์โดยเชฟมากฝีมือที่ประสบการณ์ของเขาเนี่ยมาจากต่างประเทศเลยนะคะนั่นก็คือเชฟจีนั่นเองค่ะที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วเชฟจีเนี่ยก็คือเคยเข้าแข่งขันในรายการทำอาหารด้วย เมนูแนะนำไปทานเลยนะคะ ซุปผักโขมค่ะ
น่ากินหมดเลยถ้าไงอ่ะ
เสิร์ฟมาพร้อมกับชิโอะปังนะคะ มี
อุ้ยแล้วชิโอปัง
โพโมโดโร่นะคะเป็นสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศไก่นะคะ
จิ้มลงไป
มาพร้อมกับขนมปังกระเทียม smoky poached นะคะ เป็นขนมเออเป็นแซลมอนรมควันนะคะ มากับไข่ลวกแล้วก็อะโวคาโดนั่นเองนะคะแฮมชีส breakfast ค่ะ เป็นครัวซองแฮมชีสแซนด์วิชไข่คนนะคะ
อุ้ย ชอบพิซซ่าแบน
มันฝรั่งแล้วก็หอมทอดสลัดผลไม้นะคะ พิซซ่าเปปเปอโรนี่ค่ะ ไก่ทอดเกาหลี
อือหือ
ข้าวหน้าไข่ข้น โอ้โห บอกเลยว่าอร่อยไม่แพ้กันนะคะ
โอ้ยน่ากินมาก
เนาะ
แล้วก็เมนูของหวานเนี่ยนะคะแนะนำเลยนะคะ
มีข้าวไข่
มี French toast นะคะ เมดเล่นะคะ กล้วยเบอร์รี่
อันนี้ไง
โอ้ย
คุณ
โอ้ย
แล้วก็ยังมี toast ชาไทยใส่เฉาก๊วยนะคะ toast soft serve โยเกิร์ตไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์รส mixed berry คือใครที่แบบว่า
ห่วงห่วงสุขภาพ
ดูแลสุขภาพ ใช่ อันนี้เป็นเฉาก๊วย อันนี้อันนี้แบบศูนย์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์
เออ
อุ้ยน่ากินมาก
โอ้ยน่ากินหมดเล
อยากกิน soft
ต้องไป
ย
serve
ทาน
เมนูแนะนำนะคะก็จะมีพิตาชิโอนะคะ mixed berry มะม่วงสับปะรด เมนูโยเกิร์ตไขมันต่ำ ไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ fat จาก Lick the Lips นั่นเอง อันนี้เขาดังเรื่องเรื่องโยเกิร์ตอยู่แล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะคะ
เออ
เอาเป็นว่าใครอยากไปนะคะ ร้านเปิดทุกวัน แปดโมงเช้าถึง สามทุ่มนะคะ อยู่กรุงธนบุรีซอย เจ็ด ค่ะ
อ๋อฝั่งทนเลยอ่ะ
โอ้น่ากินจังเลยอ่ะ
ฝั่งธนฝั่งธนคือจริงๆร้านร้านแถวฝั่งธนอ่ะคือเขาจะมีหนึ่งเขาจะมีพื้นที่
เออ เนอะ
อืมใช่ใช่จะ
กว้างกว้าง
เออ
มี
ว่างว่าง
แล้วก็จะมี
บริเวณมีพื้นที่
เก๋ๆอะไรอย่างเงี้ยเยอะก็ลองไปกันได้นะคะ แต่ละ
ค่ะ
อื
ร้านที่เราแนะนำอย่าลืม
ม
โซกุยช่ายด้วย
อร่อยมากอยากเอากลับบ้านเดี๋ยวนี
อร่อยอร่อ้ยอร่อย
อร่อยมากนี่ไม่เป็นไร เดี๋ยวมีกล่องให้ให้คุณเอากลับบ้านเลย
มีกล่อง
หรือเอาของเขาไปเวฟก็ได้นะคะ
เออ ค่ะ
จริง
วันนี้ขอบคุณชุดพิธีกรด้วยนะคะ จากเพชรพลอยค่ะ
วันนี้เราสามคนลาไปก่อนค่ะพวกเราผู้หญิงยกกำลังแจ๋วสวัสดี
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋วสวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
อุ้ยน่า
ฝากให้ Blessing ด้วยนะครับ
โอ้
ว้าย
คือดิฉันก็จะมีลูก
ลูกฉันชนะจ้ะ
จ้า
ดิฉันก็ดิฉันก็มีลูก
เดี๋ยวให้สองชิ้น